โอเคครับทุกคนก็สำหรับเนื้อหาคลิปนี้นะครับที่จะมีการปรับมาในซีซั่นสิบสี่เนี่ยมีอะไรบ้างที่สามารถทำให้ roam เราเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ก่อนที่เข้าเนื้อหาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับก็ไปกันเลยครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับช่อง bz Tony กันอีกแล้วนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับช่วง rank ซีซั่นสิบสี่นะครับก็ตอนนี้มันมีการอ่า re-rank ใหม่มานะครับก็จะมีการอัปเดตนู่นนี่นั่นใหม่มากมายนะครับผมว่าตอนนี้คือโรมมิ่งเนี่ยตำแหน่ง support เนี่ยเล่นได้ง่ายมากๆนะครับเพราะว่ามันมีหลายๆอย่างที่ปรับเข้ามาให้โรมมิ่งเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นเยอะมากๆส่วนเนื้อหาในคลิปจะเป็นยังไงเนี่ยก่อนจะเข้าไปดูคลิปเนี่ย ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการ live stream สดนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่อยากดูแค่ใน YouTube เนี่ยอยากดูผมไลฟ์สดๆเนี่ยตอนนี้ผมได้ไลฟ์สดใน YouTube ไอ้ใน Facebook แล้วนะครับก็สามารถไปกดติดตามเพจ bz Tony ได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับ แล้วก็ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับก็ไปกันเลยครับ โอเคครับทุกคนก็สำหรับเนื้อหาคลิปนี้นะครับที่จะมีการปรับมาในซีซั่นสิบสี่เนี่ยมีอะไรบ้างที่สามารถทำให้ roam เราเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับก็มาอย่างแรกเลยเนี่ยเราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องไอเทมของเกมนี้กันก่อนนะครับ ก็สำหรับ patch นี้นะครับทุกคนของโรมมิ่งเนี่ยหลักๆจะปรับมาสองอย่างนะครับคือหนึ่งเลย คือเรื่องของอ่าเม็ดสีขาวครับทุกคน ไอ เม็ดของ sup ไอชิ้นเนี้ยสามร้อยเนี่ย ทุกคนจะสังเกตดูนะครับว่าหากสถานะการเงินและ เอ็กซ์ พี ของตัวเองเนี่ยต่ำที่สุดในทีมเนี่ยจะได้รับโบนัสโกและ อี เอ็กซ์ พี เนี่ย ทุกๆสามวิ ได้รับแปดโกนะครับเพื่อนๆจะจำได้ไหมครับว่า patch ที่แล้วเนี่ยมันจะได้สามวิเนี่ยมันสามวิเนี่ยมันจะได้แค่อ่ามันจะได้แค่ห้าบาทครับแต่ตอนนี้มันปรับมาจากห้าบาทเป็นแปดบาทครับทุกคนซึ่งแปดบาทเนี่ยมันค่อนข้างเร็วมากๆนะครับก็สำหรับไอเทม support เนี่ยคือ Wind Gem กับ Water Gem เนี่ยผมคิดว่า Wind Gem ตอนนี้เนี่ยค่อนข้างดีกว่า Water Gem มากๆนะครับเพราะว่า Water Gem เนี่ยมันต้องใช้ stack ในการเก็บ เก็บใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวผมจะทำให้ดู คือมันต้องใช้ stack อ่ะมันต้องรอ stack หนึ่ง stack มันถึงจะได้เงินนะครับผมจำไม่ได้ว่าได้เท่าไหร่แต่มันจะได้ประมาณสามสิบกว่าบาทหรือยี่สิบกว่าบาทนี่แหละแต่ไอ Wind Gem เนี่ยมันได้สามวิทุกๆสามวิเราได้แปดบาทซึ่งเราไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ข้างๆ creep ก็ได้นะครับก็คือเราจะอยู่ตรงไหนก็ตามถ้าเราเงินอยู่อันดับสุดท้ายเนี่ยเงินมันจะเด้งทุกๆสามวิแปดบาทนะครับโอเคก็เข้าใจกันตามนี้นะครับส่วนไอ้ Water Gem เนี่ยคือมันจะมี stack อยู่ทุกคน ถ้าเราออกมาเนี่ยมันจะมี stack เนี่ยเห็นหนึ่ง stack นี้ไหมครับทุกคน เวลาที่เราอยู่ข้างๆ creep เนี่ยแล้วถ้ามีเพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยมา last creep ให้เรา นั่นคือทำให้เพื่อนร่วมทีมและเราเนี่ยจะได้ตังค์ไปพร้อมๆกันนะครับ แต่ไอ้ตรงเนี้ยคือมันช้าทุกคน stack มันขึ้นช้ามากกว่าเราจะได้เงินแล้วถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยโดนฝั่งตรงข้ามโจมตีมาแล้วเรา low เราต้องกลับบ้านเนี่ยซึ่งเราจะเสียเวลาตรงนั้นเนี่ยเราจะไม่ได้เงินอะไรจากตรงนั้นไปเลยประมาณแบบพักใหญ่ๆเลยนะครับซึ่งมันทำให้ Wind Gem นั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนของ map ไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนหรือเราจะตายหรือเราจะอะไรเนี่ยตายผมไม่มั่นใจว่าได้หรือเปล่าแต่ไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนของ map เนี่ยเราจะได้ทุกๆสามวิเราได้แปดโกตลอดเวลาแล้วเราจะได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับซึ่งผมไปลองมาใน rank เนี่ยผมคิดว่า Wind Gem ตอนนี้ค่อนข้างโกงมากๆนะครับถ้าไม่จำเป็นจริงๆเวลาที่เราเจอดาซี่เนี่ยถ้าเราไม่จำเป็นอ่ะแบบถ้าเราไม่เจอดาซี่อ่ะเราไม่จำเป็นต้องออกของอย่างโพไซดอนหรืออันนี้เลยนะครับไอโพไซดอนกับอันเนี้ยแต่ถ้าเราเจอดาซี่อ่ะโอเคเราค่อยออกเราคืออันนั้นคือมันจำเป็นจริงๆถึงจะออกนะครับแต่ถ้าเราไม่ได้เจอดาซี่ผมแนะนำครับให้ออกเป็น Ring of Terror หรือใครที่ชอบ Soul Storm Blade ก็ออกได้เหมือนกันแต่ผมอ่ะส่วนตัวผมจะชอบ Ring of Terror มากกว่าเพราะว่าเวลาที่เราเข้าพุ่มอ่ะอย่างสมมุติว่าเราเดินมานะทุกคนแล้วเราต้องการที่จะ fight ตรงกลางแล้วเราเราไม่รู้ว่าตรงเนี้ยมีใครบ้างถูกไหมเราก็สามารถเปิด map แล้ววิ่งเข้ามาได้เลยแล้วเราจะเห็นทำให้เพื่อนร่วมทีมอ่ะเล่นได้ง่ายขึ้นเยอะนะครับซึ่งไอของ sup ชิ้นเนี้ยโกงมากทุกคนตอนนี้แบบเงินเด้งรัวๆรวยมากเล่นเล่นแล้วโคตรรวยเลยทุกคนโอเคครับต่อมานะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องราคา support ตอนนี้มันปรับให้ถูกลงมามากครับทุกคนทุกคนลองดูเงินไอของ support ทุกคน ไอเลเวลสองเนี่ยมันสามร้อยแต่รู้ไหมทุกคนว่า patch ที่แล้วเนี่ยมันคือหกร้อยนะครับคือมันประหยัดเงินไปเยอะมากแล้วคือขั้นสามเนี่ยคือเหลือ หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย เองนะครับคือเมื่อก่อนอ่ะเวลสามเนี่ยมันคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มันถูกลงมาหกร้อยห้าสิบโกเลยนะครับคือแบบมันปรับลงมาเยอะมากมันทำให้เราเนี่ยสามารถขึ้นไอเทมชิ้นถัดไปได้ไวขึ้นเยอะมากเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องเอาเงินเนี่ยมาทิ้งกับไอเทม sup แพงนะครับแต่ทุกคนรู้ไหมครับว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย เนี่ยกับ stat ที่เราได้มาเนี่ยโคตรคุ้มคือมันคุ้มกว่าไอเทมแท้งหลายๆชิ้นอีกนะแบบคือไอเทมแท้งส่วนมากมันจะเกือบ สองพัน หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่ง สองพัน ขึ้นไปใช่ปะแต่คือของ roam มันคือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เองซึ่งแล้วมันคุ้มมากๆกลายเป็นว่าเราได้ของ roam ไวเนี่ยเราทำให้เราเนี่ยได้ของถัดไปได้ไวขึ้นด้วยนะครับออกออกแบบ Night Plate ไกอาอะไรได้ไวขึ้นด้วยมันทำให้ roam ตอนนี้เนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นเยอะมากๆนะครับ ก็ทุกอันเลยนะไม่ว่าจะเป็น Water Gem แบบสีฟ้าหรือสีขาวเนี่ยคือมันลดลงหมดเลยนะครับคือขั้นสองเหลือสามร้อยจากหกร้อยส่วนขั้นสามจาก หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เนี่ยเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ โอเค ส่วนเรื่องไอเทมเนี่ยจะมีอีกหนึ่งชิ้นนะครับที่ปรับขึ้นมาแล้วผมคิดว่าเหมาะกับตำแหน่ง support ก็คืออาโกนี่นะครับ คืออาโกนี่ตอนนี้เนี่ยทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วว่าอาโกนี่เนี่ยส่วนมากมันจะเหมาะกับการออกให้กับตำแหน่ง support ไม่ว่าจะเป็นอีชาหรือว่าจะเป็นแอดเนตหรือว่าจะเป็นอ่า อะไรอะ เซฟิล่านะครับ คือเซฟิล่าเนี่ยแรงมากๆ ผมชอบเวลาที่เล่นเซฟิล่าแล้วออกมากๆ damage จะค่อนข้างหนักมากๆนะครับ เรามาดูกันครับว่ามันปรับอะไรมานะครับ เมื่อใช้ skill โจมตีระยะ เอ้ย เมื่อเราโจมตีสร้างความโบนัสความเสียหายเนี่ย มันบวกขึ้นมา สี่สิบ ครับทุกคน แล้วก็บวก ห้า ต่อเลเวล เอ่อ ต่อเลเวลนะครับ แล้วก็บวก สองเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ปัจจุบันเป็นเวลา สาม วินาที ก็คือ ปกติเมื่อก่อนอัลโกนี่เนี่ย จะมีความสามารถแค่เผา สองเปอร์เซ็นต์ ของเลือดปัจจุบันของฝั่งตรงข้าม อย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเลือดฝั่งตรงข้ามมี หนึ่งร้อย ก็จะเผา สาม วิ สอง damage สอง damage สาม วิก็คือ หก damage ถูกไหมทุกคน แต่ตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้เผาแค่นั้นครับ มันเผามันมี damage ต้นด้วยก็คือ สี่สิบ ตรงนั้น ซึ่งเมื่อก่อนอ่ะไออาโกนี่เนี่ยมันจะไม่สามารถฆ่าคนได้ครับ ไม่ว่าแบบมันจะเต็มที่เลือดลดลงเหลือแค่หนึ่ง แต่ตอนนี้เนี่ยอาโกนี่เนี่ยมันปรับ damage ต้นขึ้นมา มันจะมีอยู่ สี่สิบ คิดเพื่อนคิดดูว่า สี่สิบ สาม วิก็เป็นเท่าไหร่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถูกไหม หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยต้นเกมก็ถือว่าแรงมากนะครับ แล้วเรา skill เรื่อยๆอ่ะมันก็จะเผาเรื่อยๆ เผาเรื่อยๆ เผาเรื่อยๆนะครับ ผมคิดว่า support อย่างแอดเนตหรือเซฟิล่าหรืออีชาสามตัวนี้เนี่ย การที่อาโกนี่มันปรับขึ้นมาอย่างนี้เนี่ย ผมคิดว่า สาม ตัวนี้เนี่ย damage จะเพิ่มขึ้นเยอะมากๆนะครับ เออ ผมคิดว่ามันจะ buff ให้กับ support ของเราได้ดีมากๆนะครับ โอเคก็สำหรับเรื่อง item support ก็จบไปแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาดูถึงเรื่องฮีโร่กันบ้าง โอเคครับ ก็เรามาพูดถึงเรื่องฮีโร่ที่ปรับขึ้นมานะครับ ผมคิดว่าที่มันจะมีผลให้กับตำแหน่ง support เนี่ย ก็คือน่าจะเป็นลิกเตอร์โรมมิ่งนะครับ ลิกเตอร์ทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ใช่เป็นฮีโร่โรมมิ่งธรรมชาตินะครับ แต่ว่าผมเนี่ยคิดว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีมากๆเวลาที่จะมาเล่นโรมมิ่งนะครับ ส่วนเรื่องที่มันปรับขึ้นมาเนี่ยทุกคน ทุกคนเห็น skill สองของลิกเตอร์ไหมครับ skill สองลิกเตอร์เนี่ย มันสามารถสะสมได้สอง stack ถูกไหมทุกคน แล้วสอง stack นี้เนี่ย เมื่อก่อนเวลาที่เรากดใช้หนึ่งครั้งเนี่ย อย่างเช่นกดอย่างเงี้ย เห็นปะมัน cooldown สามวินาที เมื่อก่อนลิกเตอร์อ่ะ มันต้อง cooldown ห้าวินาทีครับ ซึ่งมันทำให้การกด skill สองลิกเตอร์เนี่ยอาจจะช้าลงแล้วก็แบบเคาน์เตอร์ได้ยาก แต่ตอนนี้มันปรับลดลงเหลือสามวินาทีเนี่ย มันถ้าถ้าแบบใน fight หนึ่งเนี่ย มันสามารถกดได้โคตรถี่เลยนะ แบบมันถี่มากๆอ่ะ แบบมันป้องกันแล้วมันแบบมันเป็นฮีโร่ roam ใช่ไหมมันแค่ไปเข้าไปรับ damage ให้เพื่อน แล้วกด skill สองรับ damage อ่ะ คือมันเป็นฮีโร่ที่เก่งมากๆนะครับ แล้วก็ skill สองเนี่ย เห็นที่มันเป็นหนึ่งชาร์จใช่ไหมทุกคนมันหมุนอ่ะ มันหมุนที่มันเก็บ stack อ่ะ เมื่อก่อนนะครับเอ่อเวลาที่ลิกเตอร์อัพ skill สองเต็ม มันถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ มันจะอยู่ที่ประมาณ สิบหกป่ะจำไม่ได้แล้วอ่ะ เดี๋ยวผมดู skill ของลิกเตอร์ก่อนนะครับ ตอนนี้มันเหลือเท่าไหร่ โอ้มันมัน bug กว่าทุกคน เพราะผมจำได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ย มันประมาณ up สุดอะประมาณ สิบหก วินาที ถึงจะได้เต็มหนึ่ง stack สิบหกหรือสิบห้า วินาทีนี่แหละ แต่ตอนนี้เนี่ยทุกเลเวลตั้งแต่เลเวลหนึ่งเลยเนี่ยจะเหลือประมาณ สิบห้า หรือ สิบหก วินี่แหละทุกคนผมจำรายละเอียดไม่ได้นะครับ มันจะเหลือประมาณแค่ สิบห้า วินาทีนะครับ โดยประมาณแล้ว skill สองของลิกเตอร์ตอนนี้ ของลด cooldown สามารถทำให้ไอ้สิบห้า วินาทีนี้เนี่ยลด cooldown ลงมาอีกได้นะครับ อย่างเช่นสมมติเราออกของลด cooldown มา สี่สิบ เปอร์อย่างเงี้ย สิบห้า วินาทีก็จะลดลงมาอีกนะครับ ซึ่งมันจะทำให้เราเก็บ stack ของ skill สองลิกเตอร์เนี่ยได้ถี่ขึ้น เมื่อก่อนเนี่ย skill สองลิกเตอร์มันจะไม่สามารถเอาของลด cooldown เนี่ยมาช่วยได้อย่างเหมือนเอลสูอย่างเงี้ยเอลสูก็ใช้ของลด cooldown ได้ใช่ไหมทุกคนอย่างแท็บอย่างเงี้ยอย่างไอวาดของมันอย่างเงี้ยมันก็ลด cooldown ให้กับแท็บของมันได้ แต่ไอ skill สองของเอ้ยไม่ใช่ skill แท็บดิ ไอ skill ซูมอ่ะเออพูดผิดนะครับผมพูดผิดขอโทษด้วยไอ skill ซูมอ่ะไอของลด cooldown มันมีผล แต่แท็บผมไม่แน่ใจนะครับส่วน skill สองลิกเตอร์เมื่อก่อนมันไม่มีผล แต่ตอนนี้เนี่ยมัน buff ขึ้นมาให้ skill สองลิกเตอร์เนี่ยมีผลแล้ว แล้วก็ไอตอนที่อยู่ในพุ่มน้ำอ่ะไอพุ่มพุ่มหญ้าเนี่ย มันได้เลือดด้วยนะครับ เมื่อก่อนมันเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์มั้งตอนนี้มันปรับขึ้นมาเป็น สองเปอร์เซ็นต์ไอตรงนี้อาจจะเป็นเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยลิกเตอร์เนี่ยมันปรับมาค่อนข้างดี แล้วก็เหมาะกับการเล่นตำแหน่ง support มากๆนะครับ ส่วนเรื่อง ตัวมันเล่น support ได้ดียังไง หรือว่าประโยชน์มันเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกออกมาให้ทุกคนดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากดูคลิปอ่าลิกเตอร์โรมมิ่งว่ามันดียังไงเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับ ถ้ามีคนสนใจเยอะผมก็จะมาทำคลิปต่อไปเพื่อนๆดูนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวอ่าการ buff ตำแหน่ง support ว่ามีอะไรที่อำนวยหรือช่วยให้ตำแหน่ง support เนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นก็มีอะไรบ้างก็พูดไปแล้วนะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วก็อย่าลืมล่ะ ถ้าใครที่อยากดูผมไลฟ์สดก็อย่าลืมมาดูที่ stream ใน Facebook ได้นะครับ ผมจะไลฟ์สดทุกๆวันนะครับ เริ่มต้นเที่ยงเป็นต้นไปนะครับ ส่วนรายละเอียดว่าจะ stream ช่วงเวลาไหน ก็ไปกดดูติดตามในเพจไว้นะครับ ผมจะมาบอกรายละเอียดว่าผม stream ช่วงไหนบ้างนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ